ของการแสดง ทีมงานลิเกของพระเอกยอดรักรุ่งเรืองภายใต้การนำมาของ108โชว์โดยคุณแม่กัญญาและคุณพี่แหม่ม108โชว์นะครับก็ สำหรับช่วงแรกก่อนที่จะชมลิเกกันนะครับเรามี เป็นคอนเสิร์ตฉบับกระเป๋านะให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันในหลายหลากอรรถรสนะครับ ช่วงแรกพบกับพระเอกผู้นำทีมงานเลยนะครับพระเอกยอดรักรุ่งเรือง
ขอกราบ ขอบคุณ ที่ได้รับไออุ่นการุณ จากแฟนเพลง ผมแสนชื่นใจ หายวังเวง เมื่อแฟนเพลงให้ กำลังใจ น้ำใจ ไมตรีจากแฟนเพลงทุกทุกที่ ปราณีหลั่งไหล ผมขอฝากนำยอดรักไว้ โปรดเป็นแรงใจ อย่างนี้เรื่อยไป ขออยู่ คู่แฟนเพลง ไม่เคยคิดว่าเก่ง หรือดัง กว่าใคร ใคร เพราะคุณผู้ ฟัง เท่านั้นยิ่งใหญ่ช่วยเป็นแรงใจ ให้ผมดัง มา ขอ เทวา สถิตฟ้าฟ้ายิ่งใหญ่ จ ภัยท่าน เถิดนา ขอจงเชื่อใจ ไว้ เถิดว่า ตราบชั่วชีวา ไม่ลืม แฟนเพลง ขออยู่ คู่แฟนเพลง ไม่เคยคิดว่าเก่ง หรือดังกว่าใคร ใคร เพราะคุณผู้ฟัง ก็นั้นยิ่งใหญ่ ช่วยเป็นแรงใจ ให้ผมดัง มา ของ เทวา สถิตฟ้าฟ้า ยิ่งใหญ่ คุ้มภัยท่าน เถิดนา ขอจงเชื่อใจ ไว้ เถิดว่า ตราบชั่วชีวา ไม่ลืม แฟน เพลง ขอบคุณครับขอบคุณครับกราบขอบพระคุณสำหรับเสียงปรบมือนะครับและก็รางวัลน้ำใจที่มอบให้ก็กราบขอบพระคุณอย่างสูงเดี๋ยวพบกับบทเพลงต่อไปที่นำมามอบให้นะครับผมกับบทเพลงกระต่ายอ้อนจันทร์นะครับผมอีกสักครู่เดี๋ยวพบกับเพลงเพชรน้ำหนึ่งนะครับผม ซึ่งก็เป็นหนึ่งนักร้องประกวดนะฮะ ไมค์ทองคำ5ที่ผ่านมา เสียดาย